พี่น้องเบิ่งเบิ่งดอกนี่น่าจะได้แต่มื้อวานนี่เด้พี่น้องจนเพิ่นเบิ่งแน่จับได้บ่เลยนี่เฮ้อสิบ่โรยซะบ่เฮ้อพี่น้องบ่แม่นดอกเดียวได้สองดอกนี่ใบไม้เพิ่นคืนมื้อวานนี่ YouTube นี่ได้สี่ดอกพุ่นเด้พี่น้องมื้อวานนี่ได้สี่ดอกนี่มื้อวานนี่ควรจัดเก็บแต่มื้อวานนี่มื้อนี้จนดอกเพิ่นเบิ่งแน่จับได้บ่ล่ะพี่น้องอ่าสิลองจับเบิ่งดอกแถวนี่บุบุบุอีกดอกนึงพี่น้องนี่เบิ่งแน่ดอกน้อยเห็นบ่พี่น้องความสมบูรณ์บ่มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พูนดอกน้อยนะคะเพราะว่ามื้อวานนี่ได้สี่หาดอกมองดีมองที่ว่าบุ้ยสองรวมเฮานี่มันเป็นเห็ดมุนบ่ละบ่แถวนี้ต้องยอมเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่อีลุงแม่เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นมายองเห็ดเฮาหักเลยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ล่ะบ่ไกลกับหาพี่น้องโอ้ยเพราะว่าเห็ดเฮาออกไปเบิดเห็นบ่นั่นดอกนั่นอีกเฮาต้องเก็บก่อนอีน้องลุงเพิ่นสิขยำโอ้ยนายๆน้อยพี่น้องเอ้ยอ่ะเก็บเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ดอกนี้ดอกนี้ว่าสิบ่ทันได้เก็บ นะคะถึงจะไปไกลก็สร้างเพราะว่ามันเกิดกิโลแล้วมื้อนี้เพิ่นสั่งกิโลนึงดอกนี้ว่าสิเก็บตอนแลงพี่น้องดอกจะสวยนะคะสีเพิ่นจะคือกันคือกันกับมื้อวานนี่ก็เอาอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวนี้เฮ็ดคือบอกแหละคันออกคือออกจอมจอมปลวกพี่น้องหาเลยนะคะสวนเฮาก็มีจอมปลวกหลายอยู่เฮาก็สิเอาเฉพาะดอกที่เป็นตาเอามื้อนี้ไปไกลอยู่แต่ว่าเกินแล้วล่ะเพิ่นสั่งกิโลเดียวพี่น้องนะคะเฮ็ดเฮาสิได้มื้อละสองกิโลอยู่แล้วนะคะแต่ละมื้อได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเก็บเฉพาะดอกที่สมควรเก็บจังสองดอกนี่แหละพี่น้อง <laughs> จังสองดอกนี่แหละเก็บเลยนะคะเบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยเอาเอาดอกนี่มันเป็นจังไดคือจังเป็นบางๆพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ได้แท้เพิ่นมีแนวกินเพิ่นแล้วกิ้งกือพี่น้องกิ้งกือกินเนาะสองดอกนี่นะคะเก็บเลยเห็นบ่ ดอกสวยบ่พี่น้องคันออกมันก็ออกจุ่มกันจังซี่ล่ะดอกสวยงามนะคะเก็บคือเก่าค่ะดอกมันถึงกิ้งกือจะกินไปแล้วค่ะเพิ่นกะสั่ง มื้อนี้สิเต็มตะกร้าบ่รอเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเก็บแต่ละมื้อต้องเต็มตะกร้ามื้อละสองกิโลแต่ความแม่นก็เอาไปให้วัดแล้วเด้มื้อนี้เกือบกิโลแล้วนะคะหลายเติบแล้ว มาเบิ่งเห็ดคู่สาที่เฮาจงไว้เมื่อวานนี่พี่น้องดอกสวยเลยมื้อนี้เห็นบ่เก็บเลยนะคะดอกงามเลยนะคะดอกเห็ดคู่สาคู่นี้ออกประจำออกแล้วก็ออกโดนคือกันนะคะหินแกนๆแต่เพิ่นก็ออกมาเบิ่งเลยค่ะเห็นบ่สองดอกนี่ก็สวยเลยเก็บเลยเบิ่งเนี่ยอ่าสวยใบม่วงพี่น้องมองนี่คือใบม่วงสวยงามเห็นบ่ยอดใบม่วงงามเอาไปใส่ต้มอึ่งต้มกบต้มปลาเป็นส้มพี่น้องหรือว่ากินกับแหนมเนืองแซ่บค่ะทุกคนเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องเก็บเห็ดเบิ่งแน่เห็ดไหม เอ็ดหยังจะเบิ่งงามแท้เบิ่งแน่พี่น้องนี่แต่ว่าดังเพิ่นจะแตกก็คือบอกว่ามันบ่มีแนวปกนะคันมีแนวปกหลังเพิ่นก็จะบ่แตกปานใดพี่น้องอันนี้คือความแห้งแล้งของอ้าวมันบ่แม่นดอกเดียวตัวนี้คิดว่าตัวนี้มันจะเป็นดอกเดียวพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาขึ้นมา สิต้องไปตัวนี้ ดอกน้อยๆตัวนี้คือสิทันได้ตอกเนาะแม่นบ่บ่คือพี่น้องนี่ถ้าตอกไปคุณสมบัติสิจงไว้ลองเบิ่งเด้อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่สิจงไปก่อนลองเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่บ่แต่ความแม่นบ่โอ๊ยจงไปก่อนจับแล้วจังซี่เห็ดไข่ดิจับแล้วบ่ค่อยใหญ่แต่สิลองเบิ่งดอกนี้น้อยอยู่ทดลองพี่น้องทดลองอีกเทื่อนึงแต่ว่าทดลองหลายเทื่อแล้วคันจับแล้วสิบ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งอันนี้อยู่คู่สาพี่น้องคู่สาเฉพาะทางขึ้นบางเดียวได้นี่เฉพาะทางขึ้นตรงนี้เลยพี่น้อง เบิ่งเลยเฉพาะทางขึ้นได้ หกดอกเจ็ดดอกพี่น้องดอกตุ่มบ้านเดี๋ยวเอาก็มีอ้าวสรุปแล้วเฮ็ดมื้อนี้กะล้นตะกร้าอีแล้วพี่น้องเบิ่งแน่สวยบ่คะท่านได้แล้วเด้อเดี๋ยวไปเก็บต่อค่ะเดี๋ยวไปเก็บต่อนะคะ